สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน หมูมะนาวหมูมะนาว อันนี้หมูอันนี้มะนาวของแท้ มามาพี่น้องลงมือกระโดดหิวข้าว วันหยุดอีกแล้ว กินข้าวตอนเที่ยงเที่ยง
อืม
บายบายแล้วล่ะ ส่วนที่ตื่นกะ11 โมงละ
ไปซ้ำแล้ว
ชิมคำแรก
หอดมาล่ะ ขาดอะไรไหมเขาวะ เนาะ ขาดอะไรอ่ะ
ฮะขาดน้ำเจ๊กหวย
เย้
เมนูกับแกล้มกับข้าวก็ได้ มาแล้วพี่น้องสุขุสุคนจ้า ถานยังไง สองคนนี่ คือสิกินบ่เบิดหรอก แม่นบ่บุ
มันช้อนอะไรอยู่ ช้อนกลาง
ระดับภัตตาคารเลยเนี่ย วันหยุดก็บ่ได้ไปไสอีกคือเก่า ฮ้อนแดด
พ้นไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ฝนแล่นไกลแล้ว ให้ลูกเธอ
เรามาขู่กัน
ฝ่าฮ้องหึมหำหึมหำ บ่
เมนูนี้เรายังไม่เคยจัดเลยเนาะ
ยัง รู้ว่าจัดโดนแล้วนี่แหละจำไม่ได้ ซื้อหมูมา ซื้อไว้ก่อนจักสิเฮ็ดเมนูหยัง ซื้อไว้ก่อนแล้วมาคิดเมนูทีหลัง
ดังอ่ะดังอ่ะ สดงาม ปกตินี่มันชอบเลยเนี่ย จะอาปากอยู่แล้วเชียว
เลย ดีนะแนมเห็นก่อน ฝนมาฮ้องบึ้ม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 นะ มืด มืดมามืดมาแจ้งออกแจ้งออก ไคอยู่บ่ตก ใครมันตกเนี่ยโว้ยตลาดนัดเนี่ย จบข่าวเลย สงสัยมีคนไปปักตะไคร้ ขาดน้ำเก๊กฮวยล่ะโอ้ลืมซื้อเขามานำ
เออ โดนอันยังก่อน
ตอกกันยา ตาละแนงงามๆเลย
ต้นไม้มิ้น
อะไรนะ
ไม้มิ้น
ไม้มิ้นห่อ งาม คำละห้า
อะไรนะ
คำละห้า
นายอยู่ไปกินแล้วห่อ
สไตล์ไม้มิ้นห่อ แซ่บจัดจัด
มะนาวออกก่อนมองบ่เห็นหมูเว้ย แซ่บเด้อ
แซ่บอีหลี มาตัดแต่น้ำกันเด้อผู้ใดเผามาสากยังทันอยู่ <coughs> แดดก็ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวเสร็จเขาต้มมัดอยู่ได้พี่น้อง แหวนเพชรนั่งเล็กลอง จะมัดใหญ่เด้อสัน <laughs> เห็ดตะละเทียกินกีบเดียวก็อิ่ม
คือจะของ ชันๆป่องๆ
โอ้ จะดำปั๊มง่ายเนาะ เข้ากับหุงเอง สวย มะเขือเทศ
มะเขือเทศมันไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
มะเขือเทศปลอมว่ะ
ปกติต้องเปรี้ยว
ซื่อๆอยู่เนาะกินกับบ่มี
กินซื่อๆนี่
รู้สึกร้านไหน เขาขายมะเขือเทศปลอม
ร้านค้า
สุดคำยังไงเลยพี่น้อง หมูนุ่ม สื่อซุ่มที่เขา หั่นมาให้แล้ว ใบผัก งาม กรอบเลย สองตีนสองมือ ไปซื้อผัก แม่ค้าแล้วเห็นฝน แถม
ทำยัง
ผัก อย่าฝนตกห้ำ
ผักอีหยังล่ะ
ผักกัดงา ซุปอีกแล้วมาแล้ว ซุปน้ำมันส้ม มีปลาทูหน่อยกำพากำพ้อยอีกตัวนึง เบิดจัด ซื้อมา2ตัว แค่กินเท่าละตัว
ถ้ากิน2ตัววันนั้นก็คือกินไม่หมดหรอก
<laughs>
เสียดายของ
เสียดายเนาะ ตะกี้ว่าสัตว์เด้อ มีเท่าไหร่ใส่เบิด
เนี่ยบ่แซ่บ
เนี่ยบ่แซ่บเรียนบ่เต็มจน
เสียงเด็กน้อยเว้ากันเด้อบ่แม่นทะเลาะกันเด้อ
เสียงเด็กน้อยบอกกัน จอแจจอแจหลังตึก หกหกเรื่องภาคกับเบรเนี่ยนะ
ว้า
จ้าพี่น้องสำหรับเมนูหมูมะนาวแซ่บๆคือเก่าจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แล้วติดตามว่าหมู่เฮาจะพาไปกินหยังอยู่ไส รับรองเด็ดแน่นอนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เยี่ยม